สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแอนอรดี บอยศิริชัย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมิวชวนทำกิน วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ซ้อแอนมีสองงานนะคะ เมื่อเช้าแอนอรดีก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานค่ะว่า วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครใกล้ที่ไหนมาให้กำลังใจกันได้นะคะ งานแรกงานประกาศรางวัลนักขราชอวอร์ดครั้งที่ หก บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน แจ้งวัฒนะกรุงเทพค่ะ งานที่สอง คอนเสิร์ตร้าน บิ๊กฟู้ด สะพานสี่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ขอแสดงความยินดีกับซ้อแอนและบอสบอยด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ส่วนงานที่สอง คอนเสิร์ต บิ๊กฟู้ด สะพานสี่ ปลวกแดง จังหวัดระยอง เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดอยู่แถวระยองหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกเดินทางไปให้กำลังใจ เอ บี กันได้นะคะ ทั้งคู่รอกำลังใจจากทุกๆท่าน มาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ มาฟังเพลงเพราะๆจากซ้อแอนและบอสบอยกัน ซีแฟนคลับท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ทั้งไปทั้งกลับด้วยนะคะ คืนนี้ทั้งคู่ขึ้นเวทีประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ แม่ๆ มาค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ